สวัสดีค่ะคุณป้อม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณป้อมมีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะ
เอาวันนี้เป็นเป็นเคสของผู้ป่วยไตที่ฟอกไตแล้วแล้วกัน
อืมค่ะ
เนาะ คำถามเนี่ยพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยจะได้เจอคำถามนี้ว่า ตัว umi เนี่ยคือฟอกแล้วทานได้ไหมคำถามเนี่ย
อืม
จะเจอบ่อยมากแทบทุกวันเลยอ่า
อ่า
ก็วันนี้จะมายืนยันว่าฟอกแล้วก็สามารถทานตัวเจลของเราได้ไม่ว่าจะเป็น hrt หรือว่าตัว umi นะคะก็
ค่ะ
ยิ่งถ้าฟอกแล้วยิ่งแนะนำให้ควรจะยิ่งรีบทานเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ได้ได้คำยืนยันมาจากเพราะว่าเราก็ดูแลลูกค้ามานานแล้วเนาะก็โหหลายปีแล้วเนาะก็จะเจอลูกค้าในกลุ่มที่ฟอกแล้วเนี่ยเยอะมากปัญหาของคนที่ฟอกแล้วเนี่ยก็คือว่าต้องคุมอาหารแล้วบางกลุ่มก็คุมไม่ได้คุมไม่ได้ปุ๊บเขาเรียกว่าการฟอกเนี่ยก็จะถี่ขึ้นอาจากดาละสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
อืม อืม ค่ะ
มาเป็นสองครั้งมาเป็นสามครั้ง อ่าก็จะปรับความถี่ยิ่งความถี่ในการฟอกมากเท่าไหร่เนี่ยเขาเรียกว่าโอกาสที่จะเป็นเรื่องของหัวใจโตมาอันดับหนึ่งเลย
อ่ะ
อ่าสองจะเพลียมาก นะคะ หลังจากที่ทานตัวตัวเจลตัวตัว umi ไปแล้วสิ่งแรกเลยที่ลูกค้าบอกมาว่า คือหนึ่งเรื่องของเหนื่อยลดน้อยลงแต่ว่าเหนื่อยลดน้อยลงเนี่ยจะเป็นตัวคู่กับตัว hrt ตัว hrt สีเหลืองนะอันนี้จะเห็นได้ชัดเลยแต่ตัวนี้ที่ได้การันตีมาที่แบบลูกค้าเห็นชัดมากก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหนื่อย
อืม
อ่าไม่เหนื่อยคำตอบกับคำถามว่าคุณป้อมตัว umi เนี่ยทานแล้วทำไมพี่รู้สึกว่า มันไม่ค่อยเหนื่อยอ่ะ หรือว่ามันเหนื่อยน้อยลงอ่าอันดับแรกเลยพี่บอกได้เลยว่าตัว
อืม อืม
umi เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นใช่ไหมเลือดมันไม่ค่อยหนืดทีนี้พอช่วงที่อ่ามีการฟอกเลือดเนี่ยก็ทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีขึ้น
อืม
นึกถึงภาพว่าของเสียมันเลือดมันไหลเวียนดีขึ้นน่ะขณะที่ที่เครื่องทำงานเนี่ยมันก็มันก็โฟเหมือนอ่านึกให้นึกภาพเหมือนกับเลือดหนืดกับเลือดที่โฟลดีอ่ะ อ่าอันนี้ก็จะมองเห็นภาพพี่ก็อธิบายให้ลูกค้าฟัง โอ้เขาก็เข้าใจแล้วก็ขอบคุณและที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเขารู้สึกว่า เออมันเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่เขาชมมามากเลยว่า เวลาหิวเนี่ยบางทีมัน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 เหนื่อยมากอะเนาะแล้วก็หิวบ่อยเงี้ยเขาก็จะทานตัวตัวเนี้ยเป็นตัวเสริมไปเลยคือไม่ตัดความกังวลเรื่องของว่าจะทานอะไรดีปริมาณที่เท่าไหร่อันเนี้ยพี่ก็มาย้ำเตือนอีกทีว่าสำหรับคนที่ กำลังมองหาอยู่เนาะว่า จะคุมอาหารยังไง กินมากไปก็กลัวว่าจะต้องไปแบบว่าฟอกถี่ขึ้น ก็แนะนำเป็นตัว
อืม
umi ให้เด็ดและดูดแทนเวลาหิวไปเลยนะคะ อันนี้ก็ได้ประโยชน์สองเด้งสามเด้งเลย
อืม
ก็มายืนยันอีกทีว่าฟอกแล้วก็ทานได้นะคะ
อืม
ยิ่งต้องควรทานเลยนะคะ
อืม ค่ะ แล้วในเคสที่ผ่านมาเนี่ยปกติแล้วทานเข้าไปแล้วเนี่ยกี่วันอาการเหนื่อยพวกเนี้ยดีขึ้นคะ
ก็หลังจากโดยปกติแล้วพี่จะแนะนำให้ทานอ่าหลังฟอก คือช่วงที่นอนอยู่บนบนบนเตียงเนี่ยพอฟอกเสร็จแล้วอ่ะก็ทานได้เลยกับอีกกลุ่มหนึ่งเอ่อเขาจะทานก่อนที่จะฟอกคือตัวฮาสีเหลือง
อืม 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 ค่ะ
อ่าส่วน umi เนี่ยเขาจะพี่จะแนะนำให้เขาทานตอนหลังจากฟอกเสร็จ
อืม
ก็เขาก็บอกว่ามีแรงเลยนะเออส่วนใหญ่ก็บอกว่ามีแรงเลย
อืม
เพราะว่ามันจะเปรียบเทียบได้ชัดเจนจากเอ่อก่อนที่จะทาน
ค่ะ
umi พอหลังจากฟอกแล้วก่อนที่จะทาน
ค่ะ
umi กับทาน umi เนี่ยเหมือนกับว่าทางร่างกายเขามาโดยมันมันไม่มันไม่มีตัวไปตรวจ
อืม
compare ใช่ไหมแต่ว่าลักษณะว่าเหมือนกับเขารู้สึกได้เองอะว่าเพลียกับไม่เพลียเป็นยังไง
ค่ะ อืม อ๋อ
ในกลุ่มนี้ก็จะมีเยอะมากเราบางทีเราก็ลืมไปเนอะเราก็จะไปเน้นเน้นอ่ามาแชร์ในเรื่องของผลลัพธ์ของก่อนจะฟอกเนาะ
ค่ะ
เลยลืมนึกไปอ๋อหลังฟอกนี่ก็เยอะมากนะแต่ว่าเราลืมเอามาเล่าไง
อืม อา
เนาะวันนี้ก็อยากจะแชร์แล้วก็อยากจะ confirm ว่าตัว umi ตัว hrt ทานได้นะคะ ยิ่งฟอกแล้วยิ่งแนะนำให้ทานเลย
อา อา นะคะ ก็สำหรับท่านที่ฟอกแล้ว UMI Heart นะคะ เหมาะมากเลยค่ะสำหรับผู้ที่ฟอกไตแล้วนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.